สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ภาษาไทยป .หนึ่ง ของเราค่ะ พบกับคุณครูชนพิษนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่การเรียนรู้วันนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนสระอัวนะคะ อ่านเขียนเรียนรู้ค่ะ สระอัวคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ บัว คำที่สอง หัวใจ คำที่สาม สองตัว เวลาถ้าเป็นสัตว์นะคะ เราจะนับเป็นตัวนะคะ ในนี้ก็มีสองตัวนะคะ ต่อไปมัว มัวก็คือเห็นไม่ชัดนะคะ เห็นไม่ชัด เห็นไหมรูปที่ครูให้ดูคือเราเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ก็คือคำว่ามัวนั่นเอง คำต่อไปจั่ว จั่วคือเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ รูปที่ครูเอามาให้ดูเนาะ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าจั่วนะคะ กลัว คำต่อไปนะคะ รั่ว คำต่อไปค่ะ รั้วนะคะ นักเรียนเคยเห็นใช่ไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่ารั้วนะคะ สระอัวนะคะ รั้ว ต่อไปอันนี้ไส้อั่ว และหัวค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือหัวนะ หัวของเรานะคะ ต่อไปเรามาลองอ่านคำกันค่ะ อันบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ดอกบัวมีสีแดง บรรทัดที่สองนะคะ เธอมีหัวใจ บรรทัดที่สามนะคะ พ่อตามัว เรามาลองอีกสามประโยคนะคะ วิภาทำน้ำรั่ว คำบรรทัดที่ห้านะคะ ตอนนี้เป็นบรรทัดที่สองเนาะ สิริกลัวงูนะคะ และคำท้ายของเราปูดำมีสองตัว จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เบื้องต้นสระอัววันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนด้วยตนเองด้วยและดูแลสุขภาพนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ